โอเค อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องโยเยแปดห้ากันอีกแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาเล่น เออ จริงๆไม่ได้มาเล่นหรอก หรือเรียกง่าย คลิปผมเนี่ย เออ มันเสียงบั๊ก หรือง่ายมันไม่ได้ยินเสียงผมนั่นเอง มันได้ยินแต่เสียงเกมอ่ะ อ่ะ ไม่รู้ อ่ะ ตอนนี้ผมก็แก้ได้แล้วนะฮะ อ่ะ ไปไปดูคลิปกันเลยดีกว่า อ่า อันนี้ก็คือตอนเปิดคลิปนะครับ อันนี้คือตอนเปิดคลิป อ่ะ อันนี้ก็ตอนนั้นน่าจะ น่าจะกำลัง เอ่อ แนะนำตัวเปิดคลิปอยู่ อ่า แมปที่ผมนั้นจะมาเล่นก็คือเป็นแมปที่มีชื่อว่า My Restaurant นะครับ อ่า อ่ะ มีการแปลไทยโชว์ เออ อ่ะ อ่ะ บั๊กทำไมไม่เล่นต่อนะ <laughs> มีการแปลไทย เออ แปลหน้านี้ไม่ได้ <laughs> อ่ะ แบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบแนว เออ เขาเรียกว่าอะไร ยังไง อ่ะ ก็ เออ ไอ ไอ เอ่อ ไอคนนี้เนี่ยเขาคือ เอ่อ ผู้พัฒนาเกมนะครับ ใช่ใช่ใช่ ผู้ เออ แล้วก็มีคนเดินผ่านมาแล้วก็แหลก อ่ะ แล้วก็ ไอสี ไอ เอ่อ เมื่อกี้คือ เอ็น พี ซี นะฮะ เออ แมปไม่โหลดนั่นเอง กด อี เพื่อเป็นการเรียกลูกค้ามา คลิปนี้มันก็จะแปลกๆนะ เพราะว่าคลิปมันเสียงบั๊กก็เลยต้องมาอัดใหม่ อ่า แล้วก็ไปที่โต๊ะอะไรสักอย่าง แล้วก็ไปทำอาหาร เมื่อกี้พิซซ่า มีการแหลก แล้วก็โผล่มาตรงนี้เป็นพิซซ่านั่นเอง แล้วก็ยกให้ผู้ชายคนนี้นะครับ โอเคครับคุณลูกค้ากินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ <laughs> ผมพูดอะไรประมาณนี้แหละตอนอัดคลิป แล้วก็ไปอ่านข้างบน Big Shop อืมอืมอืมโอ้ ตอนนี้คุณลูกค้าเขา เอ่อ รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องเอามาล้าง ว้าว เอ่อ อันนี้น่าจะอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้ตัวเองกำลังนั่ง เอ่อ นั่ง react คลิปตัวเองอยู่ ผมจะจ้างเป็นพนักงานต้อนรับ อ่า ตอนนี้ผมจ้างเป็นพนักงานต้อนรับนะฮะ ตอนนี้ผู้พัฒนาก็ อืม ไปแล้วฮะ นี่ก็เวลาฮะ เวลาที่ผมยังจะต้อง เอาล่ะครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าต้องการรับประทานอะไรดีนะครับ ผมน่าจะพูดอะไรประมาณนี้แหละ จะไม่ค่อยได้ละ โอ้ ได้เลย อ๋อ คุณลูกค้ากินแซนด์วิชนี่เองฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ต่อไปนะฮะ คุณผู้หญิงคนนั้นก็ทานอะไรเมื่อกี้เลยนะ มองไม่ทัน ถึงเวลาเอาอาหารไปเสิร์ฟ เอาเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชาย เอ่อ อาหารที่สั่งได้แล้วครับ เอาล่ะคุณผู้ชายสองคนต้องการรับประทานอะไรนะฮะ โอ้โห <laughs> ตอนนั้นจะพูดอะไรประมาณนี้แหละ ปรุงอาหารไป อ่ะ เอาล่ะครับ คุณลูกค้าต้องการรับประรับ เอ่อ รับประทานอะไรดี ตอนนี้ก็คือผมก็วิ่งไปทำเลยแหละ อืม ประมาณนี้เลย นั่ง react คลิปตัวเอง แล้วก็ quest quest complete นะ แล้วก็มีการ lag ตอนนี้เหมือนผมก็ ก็จะกำลังทำอะไรไม่รู้ ตอนนี้วิ่งไป เอ่อ ไปส่งอาหารให้คุณลูกค้า แล้วก็วิ่งกลับไปที่เดิม เพื่อจะจะมา lag แล้วก็มาเก็บอาหาร อ่ะ ล้างจานอะไรแบบนี้แหละ นะแป๊บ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 เอ่อ โอเค ไปไปไปกันต่อกันต่อ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ เอ่อ อ๋อ โทษโทษโทษ อ้อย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 สายพันธุ์สายพันธุ์ อ่ะ อ่ะไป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 ดูคลิปกันต่อ อ่ะ ตอนนี้ก็มันจะโดน อ่า ตอนนี้ผมก็จะไปที่ร้านอาหาร อ้าว เข้าผิดร้าน เข้าผิดร้านเอ้ย เข้าผิดร้าน เออ ข้างหลัง ข้างหลัง มันจะมาดู เอ่อ รายการของที่ต้องซื้อ มันจะคลิกอะไรสักอย่าง เหมือนจะจ้างเชฟฮะ อ่า แล้วไงต่อ เอาละครับคุณลูกค้า อ่ะ ลูกค้าก็สั่งอาหารไปนะฮะ อ่า ตอนนี้ผมมายืนทำอะไรเนี่ย อ๋อ จำได้แล้วจำได้ อ๋อ ตอนนั้นมีคนแชทมา อ่า รู้สึกว่าจะ อ่ะ แชทมาอีก เออ ดี แล้วก็ไปที่ร้านอาหารเพื่อที่จะ เอาหลงทางซะละ เอาจังไง เอ้า เมื่อกี้ก็ดูราคาไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ มาซื้อเก้าอี้นี่เอง อ๋อ เก้าอี้โต๊ะ จัดไปหนึ่งตัว อู้ แหลก เหมือนกำลังจะไม่เยี่ยมชม เออ พอเห็นราคา วิ่งเลยทันที อ่ะ แล้วก็กลับไปที่ร้านอาหารเหมือนเดิม แล้วไงต่อ อ่ะ เสกโต๊ะเข้ามา เอาวาง อ่ะ แล้วก็ไปทำอาหาร อืม แล้วก็มาล้างจาน อ่ะ แล้วไงต่อ อ๋อ เอ้า สรุปจะไปทางไหนเนี่ย เออ เออ คุณลูกค้าสองคนจะรับ เอ่อ จะรับทานอะไรดีครับ อะไรประมาณนี้ตอนนั้นที่ผมพูด โอ้ เสียงไม่น่า เสียงไม่น่าบักเลย อ่ะ แล้วจะทำยังไง เอา เอา เอาเลย เอา จะสรุปจะทำอะไร เอาไปเก็บเงิน รู้สึกว่าจะมาดูราคาอาหารนะฮะ นั่งดูไป นั่งดูราคาอาหาร แล้วก็เก็บ แล้วก็เอา เอาอาหารไปเสิร์ฟ แล้วก็ไปรับไอ้นี่ อ่า สรุปว่าใครจะแย่งกันไม่รู้ อ่า แล้วก็ไปทำอาหาร แล้วไงต่อ สรุปจะทำยังไง โอ้ แหลก อ่า แล้วก็มาเก็บ กวาด อ่ะ กลับมาที่ร้านอาหารแล้วไงต่อ อ๋อ มาซื้อนี่เอง เอาติดป้ายตัวเองอีก เออ ดี อ่ะ วางไป เอ่อ เออ ทำไมมันเสียบ อ่ะ ไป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 ดูคลิปกันต่อ อ่ะ แล้วก็ เอาละครับคุณลูกค้าสนใจจะรับประทานอะไร เออ ประมาณนี้แหละ อยู่อย่างนั้นไป อ่ะ เอาไปหาไปเสิร์ฟ อ๋อ มาดูราคาชั้นสอง สี่พันห้า อ่าฮะ เอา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  โอ้ เปิดมาแหลกเลยนะเนี่ย อ่ะ แล้วก็มาทำอาหารต่อ อ่าฮะ มาที่ร้านอาหารแล้วไงต่อ อ๋อ มาดูของพวกนี้ อ่าฮะ อือหือ ตอนนี้จัดไปซื้อโต๊ะไป แล้วก็เก้าอี้อีกหนึ่งตัว หืม โอ้ ลูกค้า วี พี ว้าว ตอนนี้ฮะ ดูเหมือนว่าจะมีเอ่อลูกค้า วี พี เข้ารับผมนะครับ อ่า เป็นอะไรที่ เอาละครับ คุณลูกค้าต้องการเอ่อ จะรับประทานอะไรดีครับ โอ้โห พอดีว่าฉันต้องการอาหารน่ะนะ เอ้ย เดี๋ยว แล้วลูกค้า วี พี เขาสั่งอะไร เออ เขาสั่งอะไรวะ อ่า เอาอาหารไปเสิร์ฟ เอาละครับคุณลูกค้า ตอนนี้อาหารที่คุณสั่งได้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็วางโต๊ะ อ้าวซื้อโต๊ะอ้าว ซื้อเก้าอี้ไม่ใช่ตัวเดียวอีกเหรอ อ่าตอนนี้ไปที่ เอ่อร้านอาหาร ไปทำอะไรฮะ ซื้อเก้าอี้อีก อือหือจัดไปสามตัว โอ้แหลก เก้าเก้าอี้มาวาง อือหือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่นะ แป๊บนึงนะเมื่อกี้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้สงสัยเมื่อกี้สงสัย โอ้โหสามร้อย สามร้อยสองร้อยน่าจะสองร้อยแหละ อือหือให้เยอะอยู่นะ อ่ามีการวางผิดด้วย อ่าแล้วก็เออหาเออเดี๋ยวก่อนนะ อ่าไปช็อปต่อ ซื้อโต๊ะ อือหือเอาจริงดิ <laughs> อ้าวสรุปจะซื้ออะไรซื้อซื้ออะไรกันแน่ อ้าวสรุปจะซื้ออะไร อ๋อซื้อ เออเขาเรียกว่าอะไรนะซิงค์เออ นะแล้วยังไง อือหือ แล้วก็ไปทำอาหารต่อ อ่า เออ เออเดี๋ยวกันนะใกล้จบคลิป อ๋อใหญ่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  อ่ะแล้วก็มาทำอาหารต่อ เพื่อเป็นการเป็นเชฟที่แท้จริง อ่ะแล้วก็เอาอาหารไปเติมด้วยอ่าเอางงกันเลยทีนี้ รู้สึกว่าจะจ้างจ้างเป็น จะจ้างเป็นใคร อ๋อไม่ได้จ้างเงินไม่พอ รู้สึกว่ามัน อืม เอา เอาไปสอบ จะไปซื้ออะไรอีก เอาสรุปจะทำยังไง อ๋อ มาโซนต้นไม้ ไม่ใช่ โซนพืช ซื้อต้นไม้ เอ่อ ซื้อพืชเป็นสองต้น อ่ะ เรียกต้นไม้แล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็กลับไปที่ ร้านอาหารตัวเองเพื่อไป เอ่อ เสริมบารมีบ้านตัว เอ่อ ร้านอาหารตัวเอง อ่ะ แล้วไง อื้อหือ อ่ะ ฝีมือการทำงาน อ่ะ เอาจานไปล้าง อ่ะ เอา เอาอาหารไปเสิร์ฟ อ่ะ ตอนนี้งงละ งงละ อ่ะ แล้วไง อ๋อ ปิดคลิปนี่เอง อ๋อ จะปิดคลิปใช่ไหม โอเคได้ เดี๋ยวปิดแทน อ้าว เฮ้ย อ่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย